ครับ สวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของวันจันทร์ที่ห้าเดือนเจ็ดครับปีหกสี่ครับก่อนอื่นนะครับผมท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้แอดนะครับแอดก็ขอบคุณเข้ามาหน้าที่นี้ผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมเข้าหลุดก็ขออภัยครับมาหน้าที่นี้นะครับผมครับช่องทางติดต่อครับผมแอดไลน์ครับสอบถามตรงนี้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับลองเข้ามาสอบถามกันดูครับมีอะไรก็เม้นมาใต้คลิปนะครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับมาดูครับมีเลขอะไรกันบ้างครับผม ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผม แอดให้เป็นแนวทางใครจับคู่ถูกที่ผ่านมาก็ขอแสดงความยินดีครับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ชุดเด่นครับ ชุดเด่นชุดรองครับในตารางตรงนี้นะครับผมชุดสองตัวนะครับ ท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยนะครับ ลองจับคู่ดูเอานะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมชุดสามตัวครับ ครับ ชุดสองตัวนะครับคาดว่าจะมานะครับของวัน ที่ห้าครับผม ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ ชุดสามตัวครับผม ลองจับคู่ดูเอานะครับให้เป็นแนวแนวทางครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดที่อาจารย์ให้นะครับ สามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับได้ตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันจันทร์ที่ห้าเดือนเจ็ดครับปีหกสี่ครับผมช่องทางติดต่อแอดไลน์สอบถามตรงนี้ครับแอดให้เป็นแนวทางครับมีอะไรก็เมนมาใต้คลิปเลยนะครับผมครับสำหรับ ท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ